สวัสดีครับ ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเครื่องมือพื้นฐานกันอีกสัก 3-4 อย่าง ซึ่งมีโอกาสได้ใช้งานกันบ่อยเหมือนกัน เริ่มจากเปิด New Composition 19201080 30 Frame per sec 5 วินาทีไม่ต้องตั้งชื่อ คลิกขวา New Text สร้าง Text ขึ้นมาเป็นตัวอย่างสัก Text หนึ่ง คลิกปรับ Alignment ตอนนี้ผมใช้ฟอนต์ Gotham Medium 204 พิกเซล มาคลิกขวาที่ Layer Text ตัวนี้ฮะ มันจะมีคำสั่งอยู่อีก 2 คำสั่ง Create Shapes from Text และ Create Masks from Text เราเริ่มกันที่ Create Shape from Text ก่อนแล้วกัน เมื่อคลิกคำสั่งนี้เขาจะสร้าง Shape Layer ขึ้นมาให้อีก1 Layer และปิดตา Text Layer เดิมของเราไว้ เปิดเข้าไปดู Content ของ Shape Layer ที่เขาสร้างขึ้นมาให้ ก็จะประกอบไปด้วย Shape 4 กลุ่มตามจำนวน Text เลย กด V เปลี่ยนหัวเคอร์เซอร์เป็น Selection Tool ก่อน ซึ่งแต่ละกลุ่มอย่างกลุ่ม T เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย Path เป็น Bezier Path มี Stroke มี Fill แล้วก็มี Transform กลุ่ม เห็นไหมฮะเขาตั้งชื่อเป็น T เลย ส่วน E ก็เช่นกันแบบเดียวกัน แสดงว่าเขาสามารถสร้าง shape สร้าง content แบ่งออกเป็นกลุ่มตามตัวอักษร ทีนี้เราก็เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มา delete stroke ออกไปก่อนก็ได้ ปิดตาไม่ต้อง delete เปิด E ปิดตา stroke เปิด X ปิดตา stroke ให้เหลือแต่ fill T ตัวหลังปิด stroke จากนั้นไปยืนอยู่ที่ 1 วินาที เปิด Transform ไล่ไปเลย คลิก Position สร้าง Keyframe สำหรับตัว T นี้ผมขอเปิด Path ด้วย คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe ของ Path ด้วย ส่วน X เปิดแต่ Transform คลิก Position E เปิดแต่ Transform E คลิก Position สร้าง Keyframe ส่วน T ตัวหน้า เปิด Transform คลิก Position สร้าง Keyframe แล้วก็คลิก Path ด้วย จากนั้นเลื่อนมาจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น T แรกผมขอลากคลุมหางตัว T กดชิปลูกศรลงมาข้างล่าง ยืดหางมาแล้วก็กด U เลยดีกว่าให้เห็นเฉพาะ Keyframe ที่เราสร้างไว้แล้ว แล้วมาเลื่อนตัว T เลื่อนแกน Y ลงมา ถอยออกมาหน่อยให้เห็นขอบ ประมาณนี้ ส่วน X เลื่อนขึ้นบน ส่วนไม่ใช่ x เมื่อสักครู่มันเป็น e ส่วน x เลื่อนลงล่าง ส่วน t ตัวล่างก็คลิก path ก่อนเลย ซูมเข้าไปหน่อย ลากคลุมเฉพาะ 2 จุดขวา กดชิปลูกศรขวา ยืดหางไป แล้วมาเลื่อน position ตรง transform t ไปทางด้านขวาแกน x กดชิป ประมาณนี้ ฟิตดู แล้วลากคลุม keyframe ทั้งหมด ทำเป็น easy ease โดยการกด F9 เปิดกราฟขึ้นมา แต่งกราฟนิดหน่อย ลากคลุมเพราะมีหลายตัว ดึงมา ตัวนี้ก็ลากคลุม ดึงมาตามนี้เลย คลิกกด N ปิด และลองพรีวิวดูกัน นี่ ยังไม่สวย ถ้าจะให้สวยต้องเอาเฉพาะ keyframe ของ path offset มาสัก 3-4 เฟรม 6 เฟรมก็ได้ path ของตัว T หลังก็เช่นกัน offset มา และดูใหม่ ปึ๊บ นี่ เราก็ทำแอนิเมชันแบบนี้ได้เช่นกัน ประมาณนี้ ไปกันต่อ พับเก็บปิดตา แล้วสร้างใหม่อีกทีหนึ่งคลิกขวา Create Shapes from Text เปิดเข้าไป คราวนี้จะทำแอนิเมชันกับ stroke บ้าง เปิดเข้าไป Delete Fill ไปเลยก็ได้ เปิด Delete Fill เปิด Delete Fill เปิด Delete Fill มายืนอยู่ตรง Bezier Path T เนี่ย เพิ่ม Trim Path ครับ ปึ๊บ ยืนอยู่ 1 วินาที เปิด Trim Path คลิก Stopwatch N สร้าง Keyframe N เลื่อนมาจุดเริ่มต้นปรับเป็น 0 คลิกออกมา แล้วลองดู นี่ ฟืบ เห็นไหมครับ ลากคลุม Keyframe กด F9 ทำ Easy Ease แต่งกราฟหน่อยก็ได้ ปึ๊บ ดึงมา ฟึบ ฟึบ แล้วก็ ยืนอยู่จุดเริ่มต้นตรงมี Keyframe เนี่ยฮะ แล้วคลิกที่ Trim Path กด Ctrl C คราวนี้ก็เอามาแจกเลย E กด Ctrl V ดู นี่ X ก็กด Ctrl V ทีหลังก็กด Ctrl V แล้วลองดู Preview ดูปุ๊บ เห็นไหมฮะ ฟึบ นี่เราก็ทำแอนิเมชันได้ ทีนี้ถ้าจะทำมากไปกว่านั้นก็ไปเอา Optical Flare มา ตอนนี้ผมมี Optical Flare เป็น PNG อยู่ ใส่เข้ามา กด S ลดสเกลลงเหลือสัก 40 พอ แล้วกด P คราวนี้มายืนอยู่จุดเริ่มต้น เปิดหาดู Path เอาทีละ Path Path ของ T ก่อน กด Ctrl C Copy Path ของ T เนี่ย เก็บไว้ใน Clipboard แล้วมาคลิกตรง Position ของ Optical Flare กด Ctrl V เราก็จะได้ Keyframe เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เป็น Keyframe ที่กำหนด Path ของรูปตัว T เพียงแต่ตอนนี้มันไม่ตรงกัน เราก็มาปรับเสียหน่อย โดยเราต้องลากคลุม ความหมายก็คือเลือกทุก Keyframe แล้วไปยืนอยู่ Keyframe ใด Keyframe หนึ่ง คลิกตุ๊บ คราวนี้ก็ปรับแกน Y เลย โดยใช้เมาส์นะฮะ ต้องสไลด์ วิธีนี้ต้องใช้เมาส์สไลด์ เลื่อนลงมาให้พอดีกัน ประมาณนี้ เราถึงจะได้ตรงกันเลย แต่ตอนนี้ที่ยังไม่ตรงอีกก็คือ trim path ของเราไม่ตรงกัน ก็มายืนอยู่ที่ trim path ตอนสิ้นสุด กด text ก่อน text outline ก่อนแล้วกด U แล้วมายืนอยู่ keyframe หลัง จากนั้นมีวิธีใหม่อีกวิธีหนึ่งนะครับ ลากคลุม keyframe ทั้งหมด กด alternate ค้างไว้เพื่อที่จะบีบ นี่ดึงตัวหลังมาให้เท่ากัน เป็นการบีบ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ตรงกันหรอก เพราะอะไร เพราะ curve เราต้องมี curve ด้วย ตัวนี้ฮะสองตัวหลังเนี่ยอย่างน้อยต้องคลิกออกมาก่อน แล้วคลิกตัวหลัง คลิกขวา keyframe assistant เป็น ease in ส่วนตัวหน้า คลิก คลิกขวา keyframe assistant ease out แล้วมันก็จะใกล้เคียงกันที่สุดปึ๊บเห็นไหมฮะนี่เราจะทำเป็นไฟนำทางก็ได้ แล้วถ้าจะให้สวยก็คลิกที่ text เปลี่ยนสี เป็นสีออกฟ้าฟ้า เสียหน่อยก็ได้ ดูใหม่อีกทีหนึ่งปึ๊บแล้วคลิกที่ Optical Flare กดที่มาแต่งกันอีกนิดหน่อย โดยเมื่อยืนอยู่ตรง Keyframe หลังแล้วกด Page Up สัก 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 คลิก Stopwatch Opacity เป็น 100 จุดเริ่มต้นแล้ว Page Down สัก 5 1 2 3 4 5 Opacity 100 สร้าง Keyframe แล้วจุดเริ่มต้นปรับ Opacity เป็น 0 มา Keyframe หลังของ Trim Path ปรับ Opacity เป็น 0 ดูด้วยนะฮะ ให้เป็นแบบนี้ ก็คือค่อยๆสว่างขึ้นมาฟื้เมื่อสร้างเสร็จก็หายไปประมาณนี้ เราสามารถทำแบบนี้ได้กับตัวอักษรที่เหลือ ก็พอเป็นไอเดียนะครับ เอาละไปกันต่อปิดตา มาเปิดตา Text ตัวเริ่มต้นอีกทีหนึ่งคลิกขวา คราวนี้มาที่ Create Mask from Text คลิกปุ๊บ แบบเดิมเลย แต่คราวนี้ไม่ได้สร้างเป็น Shape Layer แล้ว เขาสร้าง Solid Layer ครับ แต่ภายใน Solid Layer มีอะไร เปิดเข้าไปดูมี Mask มี Mask 4 ตัวเหมือนเดิม เท่ากับจำนวนตัวอักษร นี่ฮะ Label สีเหลืองตัว T Label สีฟ้าตัว E แล้วเราจะทำอะไรกับพวกนี้ได้บ้าง จริงๆมันก็ทำได้นะฮะ เพราะมันมี path อยู่ ทำแบบเดิมเลยก็ได้ ก็คือเนี่ย 1 วินาทีคลิก Stopwatch Mask Path และจุดเริ่มต้นก็ลากหางให้ยาวๆ กดชิปลูกศรลงล่าง และไม่พอต้องลากทั้งหมดด้วย เอาลงไปซ่อนไว้ข้างล่างก็ต้องกดชิปลูกศรหลบ ซึ่งมันรวมอยู่ใน keyframe เดียวเลย มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราไม่เอา เราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติม โดยไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Fill Fill เราเคยเรียนกันมาแล้วเครื่องมือตัวนี้ปุ๊บ แล้ว Fill เนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าจะเอา mark ไหน เอา mark แรกนี่ mark T ปุ๊บ ตัวอื่นก็เป็นสีขาว ก็คือเติมสีแดงเฉพาะ mark T เราเรียนไปแล้ว เราไม่เอา มาตัวใหม่กด delete พิมพ์คำว่า stroke ครับ ที่หน้าต่าง Effect and Preset แล้วเลือกหา Stroke ตัวนี้ครับ Generate Stroke ใส่เข้าไป ฟึบเมื่อใส่เข้าไปแล้วทำอะไรได้บ้าง มาดูครับ Stroke ก็จะมี Path T ตัวนี้ Path T แล้วมาตรง Pen Style ก่อน มาเปลี่ยนจาก On Original Image เป็น On Transparent แล้วมาปิดตรงนี้นะครับ Toggle เอา Path ออกไป มันบัง แล้วมาไล่ดูทีละตัว เมื่อเราเลือก Path ตัว T และเปลี่ยน Pen Style มาเป็น On Transparent แล้ว ไล่ลงมา มาสังเกตดู Color ก็คือสีขาวนะครับ Brush Size ลองเพิ่มลองลดดู มันก็คือความหนาของ stroke นั่นเอง แล้ว Brush Hardness มันก็คือความหนักเบาของฝีแปรง Opacity ก็รู้ๆกันอยู่ มันมามีตัวนี้ฮะ Start และ End เหมือนกับ Trim Path เลยครับ เริ่มต้นก็ Start 0 และ End 100 คืออะไร ลองเลื่อนดู นี่ไง ก็เหมือน Trim Path เลยไง ฟุบฟุบส่วนจะจุดเริ่มต้นกับจุดปลายเนี่ย ถ้ายังจำกันได้ เอาทบทวนอีกที เปิด Toggle ก่อน เห็นไหมฮะ แทนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นวงกลม ถ้าเราจะย้าย คลิกที่ Mark Path ถ้าเราจะย้ายจุดเริ่มต้นทำยังไงฮะ สมมุติจะย้ายมาที่จุดนี้แล้วกัน ก็ต้องเลือกจุดนี้ ปุ๊บ คลิกขวาที่จุดนี้ Mark and Shape Path Set First Vertex นี่ จุดใหญ่ย้ายมานี่แล้ว แล้วลองเลื่อนตัวนี้ดู คลิกออกมา ปิด Toggle แล้วเลื่อน End ดู นี่ เห็นไหมฮะ First Vertex ทบทวนกันอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ แล้ว Spacing ล่ะ คืออะไร ลองเลื่อนดูสิ ฟุบนี่ Spacing มันประกอบกันด้วยจุดไข่ปลา ถ้า Spacing 100% ก็จะเห็น แต่ถ้า Reset กลับเหมือนเดิม ก็จะเห็นเต็ม stroke ทีนี้เลื่อนขึ้นไปข้างบน เราเลือกเฉพาะ Mark T ทีนี้ถ้าเรามาติ๊ก All Mark ล่ะ ปุ๊บ ตัว Stroke Sequentially ก็ถูกติ๊กไปด้วย มันคืออะไร ลองเลื่อน End ดู ปุ๊บ อ๋อ ก็ไล่ไปทีละตัวไง Stroke Sequence Sequentially เห็นไหมฮะ ทีละตัว แล้วมีอะไรอีก ถ้าเราติ๊กออกไปล่ะ ทุกตัวทุก mark ทำพร้อมกันหมด นี่ มันก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Effect Stroke เราจะทำแอนิเมชันอะไรก็ลองดู เอาไป Create กันดู ลองคลิกที่ 1 วินาที คลิก End สร้าง Keyframe เลื่อนมาจุดเริ่มต้นและปรับ End เป็น 0 เราก็จะได้แบบนี้ ฟืบ ฟืบ ก็ประมาณนี้ สำหรับ stroke ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งปิดตา มาคลิกที่ Layer Text ไม่ต้องเปิดตาก็ได้ คลิกขวา Create Mask from Text ปุ๊บ เขาก็สร้างเหมือนเดิม แต่เราจะไปใช้อีกตัวหนึ่ง ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Scribble ครับ S C R I นี่มาแล้ว Scribble ใส่เข้าไป ปุ๊บ นี่ ที่เขาทำแอนิเมชันกันอยู่เห็นไหมครับ ซูมเข้าไปหน่อย นี่ครับ Scribble คืออะไร อ่ะ ไปดูกันที่หน้าต่าง Effect Control Scribble มันก็คล้ายๆกับ Stroke แต่มีให้เราเล่นเยอะกว่า ตัวแรก Single Mask ก็คือเราเลือกเฉพาะ Mask T Mask ที่เป็นตัว T แล้วมาดู Fill Type ครับ ลองเลื่อนดู ปุ๊บ Center Edge ก็จะเป็นประมาณนี้ เปิด Toggle ก่อน แล้ว Inside Edge Outside Edge นี่ Left Edge ซึ่ง Left กับ Right เนี่ย มันจะเป็นในกรณีที่เส้น path ไม่ได้เป็นเส้นปิด ก็คืออาจจะเป็น stroke เป็นเส้นนะครับ ไม่ได้เอามาปิดจุดเริ่มต้นกับจุดปลายไม่ได้จุดเดียวกัน มันก็เลยมีขอบขวาและขอบซ้าย เราเลื่อนไปเป็น inside แล้วกัน ปุ๊บ มาดูตัวต่อไปสีก็โอเครู้ๆกันอยู่ opacity ก็เช่นกัน angle angle ก็คือนี่ฮะรอยหยักหยักเป็นมุมกี่องศา ปรับได้ Stroke width ตามตัวเลย เส้นใหญ่เส้นเล็ก เส้นบะหมี่ ลดลงเหลือ1ดู บางๆ สวยๆ อ่ะ ประมาณนี้ อะไรอีก เปิดเข้าไปใน Stroke Option ครับนี่ สามารถมี Curviness คืออะไร ก็คือ นี่ ถ้า 100% มันก็แบบ อยากแบบกว้างๆ ใหญ่ๆ รัศมีเยอะๆ แต่ถ้ากลับมาที่เดิมมันก็ ประมาณนี้ จะเอาถี่มากถี่น้อยประมาณนั้น ส่วน curviness variation ก็คือถ้าเต็มเลย 100% vary 100% นี่ มีทั้งใหญ่มากๆ และก็เล็กมากๆ ผสมกันอยู่ 100% เราเอาแค่ 1 เหมือนเดิมก็โอเคละ ให้มันใกล้เคียงกันหน่อยสัก 5 ก็ได้ ความแตกต่าง ส่วน spacing เอาลองดู นี่มันเป็น space ของแต่ละหยัก นะครับ คลิกขวา reset ได้ variant ก็เช่นกัน spacing variant ก็ ความแตกต่างระหว่าง spacing มีทั้งมากและน้อยรวมอยู่ใน stroke ทั้งหมดนี้ path overlap ปึ๊บ นี่ path overlap ซึ่งก็จะดูเหมือนเป็น 3 มิติมีความหนาขึ้นมาด้วย path overlap แล้วก็ variant ประมาณนี้ reset ไปสักทีหนึ่ง reset ปรับความหนาเหลือ 1 ทีนี้ นี่ครับ start และ end อีกแล้ว แสดงว่าเราสามารถใช้ได้เหมือนกับ stroke เลย นี่ฮะ ลดลงมา ปึ๊บ เต็ม 100นะครับ ส่วนตัวนี้ wiggle type เพราะว่ามันสามารถ เลื่อนได้ นี่ฮะ เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลง นะครับ มัน wiggle ได้ มันสั่นได้ ทีนี้ wiggle type ก็คือสั่นแบบ smooth กับสั่นแบบ jump บางคนถ้าชอบแบบวัยรุ่นก็นี่จัมเลย หรืออยู่นิ่งๆนี่ อยู่นิ่งๆ static ส่วน jump กับ smooth เนี่ย เรามา set wiggle per second ได้อีก เหลือสัก 5 ก็ได้อะ แล้วจัม มันน่าจะสวยกว่านะปึ๊บ นี่ ตัวต่อไป random seed ก็สุ่มเอา จะเอาจังหวะไหนเป็นการสุ่มเฉยๆนะครับ random seed ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับ effect stroke original และก็ review ประมาณนี้ เมื่อสักครู่ตอนใช้ stroke ผมก็ลืมทำให้ดู review original ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปดูอีกนิดนึง เราไปกันที่ข้างบนก่อน ทีนี้มาเลือก All mark มั่งนี่ ถ้า all mark ก็เหมือนเดิมมาปรับตรง end ฮะปึ๊บแบบนี้ แค่นั้นเอง แล้วมาติ๊กตรงนี้ได้ ถ้าให้ทำพร้อมกันตรง fill path sequentially ปึ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ แล้วลองเลื่อนดุบดิบดุบดิบดู ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ไง ที่เขาชอบเล่นกันมั้ง เทรนด์สมัยนี้ มันมาจากตรงนี้ ทีนี้มีอะไรอีก ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง all mark using mode ซึ่งมันต้องเข้าไปดูข้างใน ว่า mark เราตอนนี้ใช้ different หมดเลย แล้วมันอยู่กันคนละที่ ซึ่งมันอิสระต่อกันเลยไม่มีผล ก็ประมาณนี้ เอาไปทำแอนิเมชันได้ ตัวหนังสือสวยๆ จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร อ่ะ ทีนี้ปิดตาแล้วมาเปิดตาตัว stroke บ้าง มันมีอยู่อีกตัวหนึ่ง stroke คือตัวนี้นะครับ Reveal Original Image คืออะไร นี่นะ ก็คือตัวนี้ฮะ เราลองเพิ่ม brush size ดู เพิ่มเยอะๆ นี่ครับ นี่ Reveal ก็คือมันพยายามทำให้เต็มต้นแบบประมาณนั้นขึ้นอยู่กับ brush size ฟืบ อ่ะ นี่ไง Reveal Original Image แล้วถ้า on transparent อ่ะ เราถึงจะเห็นว่า stroke brush size ที่สร้างเนี่ย เขาจะเอา path อยู่ตรงกลางนะฮะ เขาจะเพิ่ม stroke ทั้งข้างในและข้างนอก ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือก ถ้าเราเลือก Reveal Original Image มันก็มาอยู่ข้างในหมดเลย แล้วถ้าเราเลือก on original ก็คือมันก็จะอยู่แต่ข้างนอก เห็นไหมฮะ เมื่อเราเลื่อนตัวนี้ มันก็จะอยู่แต่ข้างนอก ส่วนข้างในเราก็เห็นตาม original อยู่แล้ว เพิ่ม stroke รอบนอก สรุปก็คือถ้า on original image เนี่ย stroke จะอยู่รอบนอก แต่ถ้า transparent เนี่ย มันจะอยู่ตรงกลาง นี่ อยู่ตรงกลางของ mark path แต่ถ้า reveal original image ก็จะอยู่ภายใน นะครับ สรุปนะครับ มีอยู่ภายในภายนอกและก็โปร่งใส โปร่งใสอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ภายนอก ตรงนี้ภายใน ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งสำหรับ Scribble ที่ไม่สามารถให้เห็นได้ เปิด Scribble ปุ๊บ ปิดตา แล้วไปที่ Project Panel ไปเอาโลโก้มา โลโก้คือตัวนี้ เอาโลโก้เข้ามาปึ๊บ โลโก้เป็นไฟล์ PNG วิธีการหา mask ของไฟล์ PNG หรือไฟล์ JPEG หรือเป็น Object ไฟล์ต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นรูปโลโก้ รูปภาพ รูปอะไรเนี่ย เราสามารถใช้อีกคำสั่งหนึ่งในการหา mask ของเขาได้ โดยคลิกและไปที่ Layer ครับ มันจะมีคำสั่งนี้อยู่ครับ Auto Trace คลิกเลย เมื่อคลิกปุ๊บ เขาก็จะถามว่าจะ Auto Trace เป็นช่วงเวลาหรือจะเอาเฟรมเดียว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเป็นภาพนิ่งแล้วเราก็จะเอาแค่ current frame ส่วนตัวนี้ Channel ก็ Alpha อยู่แล้ว เพราะว่า Object เราเนี่ย เราจะเอาเฉพาะขอบ มันเป็น transparent อยู่แล้ว ไม่มี background เราก็จะเอาเฉพาะขอบ แทบจะไม่ต้องปรับค่าอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กถูก ตรงนี้ก็ติ๊กถูก ค่าพวกนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรเลย คลิกโอเคครับ ปุ๊บ นี่ คล้ายๆแบบเดิมเลยครับ ก็คือเขาจะสร้าง solid layer ขึ้นมาให้พร้อมกับมี mask เพียงแต่เขาจะไม่ปิดตาให้นะครับ เราต้องปิดตาเองตัวล่าง แล้วไปที่ Scribble เปิดดู Content ก่อนก็ได้ ก็จะมี Mask ไม่ใช่ Content Mask ก็ตาม Label มีอยู่4 Mask รอบนอกใหญ่ๆเลยสีเหลือง Mask 2 ตัวซ้าย Mask 3 ตัวนี้ Mask 4 สีเขียวตัวนี้นะครับนี่ฮะ1 2 3 4 เอา Effect Scribble เข้ามาใส่ปุ๊บ นี่ ทีนี้ตัวนี้แหละที่เราจะต้องใช้ Scribble แบบไหนแบบ All Mark Using Mode ปุ๊บนะมันถึงจะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวอื่นๆก็คล้ายๆกัน Preview ดูปุ๊บ นี่ดุบดิบดุบดิบก็ประมาณนี้ แล้วเราไว้ต่อกันคราวหน้าจะมาทำแอนิเมชันอาจจะใช้ Saber ในการทำแอนิเมชันเกี่ยวกับ stroke พวกนี้ด้วยสำหรับในบทเรียนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ